ก็มันก็ไม่มีเรื่องอะไรมาจริงๆพี่4-5 ปีจนผมส่งเรื่องให้พี่ อ่ะพอผมส่งเรื่องให้พี่ปุ๊บหลังจากที่ผมส่งเรื่องให้พี่เมื่อ3 วันที่ผ่านมาครับพี่เพื่อนผมไอซีตอนนี้เสียแล้วครับ
เอา สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับ และวันนี้เราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 13 นาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผี สำหรับเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เราได้คนธรรมดาหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านมาเล่าให้ฟังนะครับทีมงานผมบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยเล่าดีเล่าดีมีแต่ติดมันเป็นผู้ชายหมดเลยนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นผู้ชายอีกแล้วเช่นกันแต่เอาจริงนะผมชอบส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเจอผู้ชายเสียงนุ่มลึกฟังแล้วมันแบบมันเพลินนะนึกภาพออกว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องคนนี้เขาจะเล่าที่น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะรบกวนผู้ชมนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งข้างล่างนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานครั้งต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้าไม่ต้องเกิดอะไรมากมายครับไปดูกันเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับผมคุณผู้ชมทางบ้านแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมีชื่อว่าเอิร์ธนะครับผม
โอเคน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธอายุเท่าไหร่ลูก
ผมอายุ19ครับผม
โอ้น้องเอิร์ธยังเป็นเขาเรียกอะไรนักศึกษาอยู่เลยนะครับน้องเอิร์ธครับวันนี้มีเรื่องราวมาเตรียมให้ฟังกันเนี่ยทั้งหมดกี่เรื่องฮะ
มีมาให้ทั้งหมด3เรื่องครับผม
โอ้3 เรื่องเลยเกิดกับตัวเองหมดเลยหรือเปล่าฮะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ย2เรื่องครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ก็คืออย่างน้อยก็คือ3เรื่องนี้เรามีส่วนหมดเลยว่างั้น
ใช่ครับผม
โอเคมาเริ่มเรื่องแรกเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรื่องแรกมีชื่อว่าอะไรครับ
ครูเตือนพวกเธอแล้วครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนักดนตรีไทยของโรงเรียนนะครับผม
ว้าว
ในชมรมดนตรีไทยนะครับผมจะมีนักดนตรีไทยอยู่8คนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่พวกผมเนี่ยเก็บตัวซ้อมเพื่อที่จะไปออกงานครับผมซึ่งวันนั้นนะครับวันที่จะเก็บตัวซ้อมเนี่ยจะมีคนที่เก็บตัวซ้อมอยู่ทั้งหมด5คนครับผมจาก8คนผมขอเปลี่ยนชื่อเพื่อนเป็นเพื่อน A 1คนเพื่อน B แล้วก็เพื่อน C แล้วก็จะเป็นของรุ่นพี่จะเป็นรุ่นพี่
ได้ครับ
D และรุ่นพี่ F นะครับผมพวกผมทั้ง4คนเนี่ยจะออกเป็นแบบว่าแนวปากซ่าชอบท้านู่นท้านี่ไปเรื่อยเป็นพวกแซ่บๆหน่อยนะครับแล้วก็พวกรุ่นพี่เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็ ในวันนั้นเนี่ยจะมีคุณครูอีกหนึ่งท่านครับผมที่เป็นคุณครูประจำห้องดนตรีไทยส่วนของห้องดนตรีไทยเนี่ยมันจะเป็นตึกเก่าครับผมพี่ตึกเก่าจะอยู่ทางด้านหลังสุดของโรงเรียนจะเป็นตึกสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับและทางด้านหน้าจะเป็นประตูเหล็กครับผมเหมือนกับประตูเหล็กร้านค้าอะพี่และทางด้านหน้าของห้องดนตรีไทยเนี่ยจะเป็นเวทีสำหรับ
อืม
นางรำครับพี่และทางด้านขวาของ ห้องเนี่ยจะเป็นห้องเก็บตัวนักดนตรีครับผมจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ทางด้านซ้ายของห้องดนตรีไทยเนี่ยจะเป็นตึกของดนตรีสากลครับจะเป็นตึกเชื่อมกันวันนั้นเป็นคืนก่อนวันพระครับผม
อืม
และเป็นวันที่ พวกผมเป็นวันซ้อมกันวันสุดท้ายละพวกผมก็เลยซ้อมกันดึกหน่อยว่าเพราะว่าวันพรุ่งนี้ต้องไปออกงานแล้วพวกผมก็เลยพากันซ้อมจนถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วครับผมพอซ้อมถึงเที่ยงคืนแล้วทีนี้คุณครูเดินกลับเข้ามาครับก็บอกว่าถึงเวลานอนแล้วเก็บเครื่องดนตรีไทยและพักผ่อนกันและคุณครูก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่าแล้วคืนวันเนี้ยเป็นคืนวันก่อนวันพระนะ
คืนของพระแล้วทำไมอ่ะ
คืนก่อนวันพระมันเป็นวันอะไรพี่มันเป็นวันโกนใช่ไหมครับปล่อยผีใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่พวกผมวันตอนนั้นพวกผมยังไม่รู้เพราะพวกผมเพิ่งจะแค่อยู่มหนึ่งมสองครับเลยยังไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ
แต่ระหว่างที่ครูพูดคำนั้นออกมาสีหน้าของรุ่นพี่ทั้งสองคนเปลี่ยนครับพี่สีหน้าของรุ่นพี่ทั้งสองคนคือแบบโดนอีกแล้วเหรอหรืออะไรประมาณนี้หลังจากที่อาจารย์พูดแบบนั้นนะครับผมพวกผมก็เลยงงเนาะว่าอ้าวคืนก่อนวันพระแล้วมันยังไงเพื่อนของผมไอ้เพื่อน
หืม
A ไอ้เพื่อน A กับไอ้เพื่อน B มันเลยถามครูกลับไปว่าอ้าวครูคืนก่อนวันพระแล้วมันทำไมอะครับเขาเลยหันหน้ามายิ้ม แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้เรื่องพอ พวกผมไอพอครูหันหน้ามายิ้มแล้วพูดคำนั้นเสร็จปุ๊บพวกรุ่นพี่ก็เดินตามครูออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ไปคุยอะไรกันข้างนอกพวกผมก็ไม่รู้พวกผมก็เก็บเครื่องดนตรีไทยอยู่ในห้องกันแล้วพอพวกผมเก็บเครื่องดนตรีไทยกันเสร็จแล้วผมกำลังจะเข้ามานอนพวกผมก็เดินเข้าห้องทางขวาเพื่อที่จะเข้ามาห้องของห้องนอนของพวกผมคุณครูก็เดินเข้ามาทางข้างหน้านั้นพร้อมกับ รุ่นพี่ทั้งสองคนแล้วครูก็ถือกล่องธูปครับกล่องธูปถือกล่องธูปเข้ามากล่องหนึ่งแล้วก็ยื่นให้พี่ดีแล้วก็บอกว่าเอาไปไว้บนหิ้งพระรุ่นพี่ดีก็บอกว่าโอเคครับแล้วไอ้เพื่อน
อืม
A กับไอ้เพื่อน B ผมมันก็ถามอีกว่าเอามาทำไมอะครูจะให้ผมไหว้อะไรอีกเหรอมันว่ามาอย่างนี้
อืม
แล้วครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนแล้วคุณครูก็กำลังจะเดินออกไปแล้วครูก็หันมาบอกอีกว่าคืนนี้ครูไม่ได้อยู่ด้วยนะครูอยู่อีกตึกหนึ่งที่อยู่หน้าโรงเรียนมีอะไร ไปหาครูที่นั่นแล้วครูก็เดินออกไปผมตัวผมเองที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะผมก็เลยไม่ไหวละผมก็เลยกำลังจะนอนครับผมก็เลยนอนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันทำอะไรเพราะว่าผมนอนก่อนแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับผมพี่
ครับ
ตอนประมาณตี 2จะตี 3ครับมันมีเสียงเหมือน อะไรสักอย่างมาเคาะมาตบประตูทางห้องที่มันเปิดเข้ามาห้องนักดนตรีอะพี่เสียงดังปั้งมาทีหนึ่งผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
คนเดียวหรือเปล่าเราตื่นขึ้นมาคนเดียวเหรอ
ผมก็ ผมตื่นขึ้นมาคนเดียวแล้วผมก็ควานไปหาเพื่อนพี่เพื่อนไอ้เพื่อนเอมันตื่นอยู่ครับแล้วมันก็กระซิบมาบอกผมว่าเออได้ยินเหมือนกันผมก็เลยข้ามตัวเพื่อนเอไปหาเพื่อนบีไอ้เพื่อนบีก็ ได้ยินเหมือนกันแล้วทีนี้ผมที่นอนติดกับประตูฝั่งนั้นผมเลยเอื้อมมือขึ้นไปเปิดลูกบิดพี่แล้วเปิดเข้าไปเลยพอเปิดเข้าไปปุ๊บไม่มีอะไรครับห้องทุกอย่างปกติอะไรของอะไรอยู่ปกติทุกอย่างครับเอ๊ะมันไม่มีอะไรสงสัยจะหูฝาดมั้ง ก็เลยปิดประตูเข้ามาผมก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกนอนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรุ่งขึ้นเราต้องไปลุยงานกันผมก็เลยนอนครับพี่นอนอีกรอบหนึ่งเป็นจะเป็นแบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอะพี่มันนอนไม่หลับพอไปสักพักหนึ่งผมน่าจะประมาณ5-6 นาทีได้พี่มันมีเสียงมาอีกครับเป็นเสียงกรุกกรักกรุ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 กเหมือนเสียงเครื่องหยิบเครื่องตีไอหยิบไม้ตีไม้หยิบอะไรในห้องของดนตรีไทยพี่ผมก็เลยสะกิดเพื่อนอีกรอบหนึ่งเพื่อนมันก็หลับมันก็งัวเงียขึ้นมาบอกอะไรวะเอิร์ธมีอะไรผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงได้ยินเสียงปะมันก็บอกเสียงอะไรวะแล้วผมก็พากันเปิดไฟปั๊บปั๊บเปิดไฟในห้องแล้วก็ขึ้นมานั่งกันพอขึ้นมานั่งกันพี่จากเสียงไม้เสียงอะไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีไทยพี่
อืม เฮ้ย
ผมก็เลยไปสะกิดรุ่นพี่สองคนรุ่นพี่เขาฟื้นขึ้นมาได้รุ่นพี่เขาก็ไปมุเข้าไปมุมห้องมุมใต้มันจะมีหิ้งพระอยู่ข้างบนพี่เขาไปหลบอยู่ใต้หิ้งพระพวกผมที่ไม่รู้จะทำไงเพราะรุ่นพี่ก็ดูสภาพไม่น่ามันจะพึ่งไม่ได้ละก็เลยผมก็เลยเดินเข้าไปพี่เปิดประตูเปิดเข้าไปอีกรอบนึงในห้องมันก็ไม่มีอะไรพี่ในห้องมันคือทุกอย่างอยู่ในแบบความสงบความเรียบร้อยอยู่เหมือนกับที่พวกผมเก็บไว้ทุกอย่างครับตอนที่เราเปิดเข้าไปพี่มันเสียงดนตรีมันดับไม่มีอะไร
เออ อ้าว
แล้วผมก็พอผมมองแล้วผมก็ปิดไฟในห้องดนตรีจังหวะที่ผมกำลังจะแง้มประตูปิดเข้ามาเสียงดนตรีไทยมันดังขึ้นมาอีกพี่
เชียเออ
แล้วทีเนี้ยทางหน้าห้องฝั่งของห้องของนักดนตรีไอ้ห้องของห้องพักนักดนตรีพี่มันจะมีหน้าต่างที่ออกไปข้างนอก
อืม
และข้างหน้ามันเป็นเวทีใช่ไหมพี่บนเวทีนั้นน่ะพี่มันมีเงานางรำรำอยู่บนเวทีเว้ยพี่
เชี่ย
รอบนี้มันมาพี่ผมที่เห็นอย่างนั้นผมก็เลยสะกิดเพื่อนว่ามึงดูเงาตรงนั้นดิเพื่อนมันก็หันไปมองพี่มันก็เห็นกันหมดเลยสี่คนห้าคนที่อยู่หกคนที่อยู่ในนั้นพี่
อ๋อ
แล้วเสียงดนตรีไทยก็ดัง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 ขึ้นเรื่อยๆพวกผมก็ไม่รู้ยังไงผมเลยก็คลานไปหารุ่นพี่แล้วก็บอกพี่เราจะเอายังไงดีรุ่นพี่เขารุ่นพี่เอฟก็เลยลุกขึ้นแล้วก็หยิบธูปมาแล้วก็ยื่นให้ผมมึงต้องเป็นคนจัดการธูปเก้าดอกจุด และขอขมาผมก็เลยถามรุ่นพี่เอฟว่าพี่นี่ผมทำอะไรผิดเหรอรุ่นพี่เอฟบอกว่าไม่รู้แหละแต่มึงต้องเป็นคนขอขมามาพี่เขาว่ามาอย่างนี้ตัวผมที่ไม่รู้ว่าไงแต่ผมก็อยากให้เรื่องตรงนี้มันจบ
อ๋อ อืม
ผมก็เลยหยิบธูปขึ้นมาเก้าดอกครับแล้วก็ขอไฟแช็กจากเพื่อนแล้วก็ยกมือไหว้ขอขมาว่า ถ้าเกิดว่าตัวผมทำอะไรผิดไปหรือเพื่อนผมมันทำอะไรผิดไปผมต้องขอขมามาที่นี่ด้วยเพราะว่าผมอะมานอนเพื่อที่จะซ้อมเพื่อที่จะไอ้นี่ถ้าครูบาไม่ชอบหรือไม่อะไรในตัวพวกผมผมต้องขอขมามาณที่นี้ด้วยพอหลังจากที่พูดคำนั้นเสร็จพี่เสียงดนตรีเงา หาย
หายแบบหายปุ๊บไปเลยเหรอ
ปุ๊บ หายแบบไฟดับไปทีหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไฟติดขึ้นมาอีกทีหายพี่เสียงดนตรีไทยคือหยุดชับไปเลยแล้วก็มีเสียงมาตามสายลมอะพี่แต่ว่าในห้องอะคือไม่มีลมนะพี่แต่มีเสียงอะมาเข้าหูผมว่าไม่ใช่มึง
เฮ้ย
เสียงมาอย่างนี้ว่า ไม่ใช่มึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
แล้วก็ แล้วรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเออขอขมาใช่ไหมเอาธูปออกไปปักข้างนอกซึ่งข้างนอกมันจะมีดินอยู่ครับผมก็เลยบอกรุ่นพี่ว่าพี่แต่ข้างนอกมันมีนะเพราะเมื่อกี้นี้มันก็มีเงานะพี่จะให้ผมออกไปจริงๆเหรอรุ่นพี่บอกถ้าไม่ออกมึงจะปักใส่ตรงไหนล่ะผมก็เลยว่าอ่ะโอเคก็เลยสู้ไปเลยปั๊บเปิดเข้าไปก็ข้างนอกไม่มีอะไรพี่ผมก็เลยเดินแล้วก็เอาธูปเนี่ย ปักลงดินพี่ปักทีแรกพี่ดินมันแบบแข็งแข็งมาก
อืม
ปักยังไงก็ปักไม่ลงดินตรงนี้เราก็มาทำความสะอาดมันก็อะไรอยู่ปกติเพราะว่ามันต้องไม่แข็งดิมันข้างล่างมันไม่ใช่ปูนผมก็เลยเอากลับมาแล้วก็ยกมืออีกรอบนึงว่าครูบาอาจารย์ รับคำขอขมาของผมเถอะผมอยากให้เรื่องตรงนี้มันจบแล้วผมจะได้กลับไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้จะได้ออกไปเล่นงานพอพูดคำนั้นเสร็จปุ๊บก็ยังมีเสียงก็จะมีเสียงกระซิบตามสายลมว่าไม่ใช่มึง
อุ้ย
พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ปักลงไปอีกรอบหนึ่งพี่แต่รอบนี้ปักได้ครับ
อ๋อ
แต่ตรงนั้นมันไม่มีลมไม่มีอะไรพี่แต่ธูปมันฟืบจนสุดก้านพี่
ฮะ
ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนะไม่ใช่ภายในเวลาไม่ถึง30วิพี่ธูปแดงทั้งแดงทั้งก้านแล้วก็ไปสุดจนสุดโคนครับ
อุ้ย
ผมเห็นอย่างนั้นผมเลยหันไปมองเพื่อนแล้วก็ยิ้มให้เพื่อนหนึ่งทีแล้วก็บอกว่ากูไปก่อนนะแล้วผมก็วิ่งไปหาครู
เออ อ้าว
วิ่งไปหาครูที่หน้าโรงเรียนครูเขาก็นั่งทำงานของเขาอยู่ครูเขานั่งทำงานอยู่แล้วครูก็หันขึ้นมามองผมครูเขายิ้มแล้วก็บอกว่าเจอมาใช่ไหมล่ะครูว่าอย่างนี้
<coughs> อืม
แล้วไอ้คนที่ทำผิดมันอยู่ไหนครูว่ามาอย่างนี้ผมเลยบอกว่าครูใครทำอะไรผิดครับครูเขาก็เลยยิ้มแล้วเพื่อนผมมันก็วิ่งตามมากลับตามมา3คนรุ่นพี่เขาไม่วิ่งตามมาด้วยรุ่นพี่เขาอยู่ในห้องแล้วครูก็ทำเรื่องไปมองว่าแล้วก็บอกว่าอ่ะมันมาละในข้อมือของไอ้ซีมันมีรอยจ้ำแดงเหมือนคนจับอะพี่
หืม แสดงว่าไอ้ซีไปทำอะไรมาหรือเปล่า
แล้วครูก็บอก นั่นแหละแล้วครูบอกนั่นแหละไอ้คนทำแล้วครูเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพวกเธอพักผ่อนกันตรงนี้แหละมันไม่มีอะไรละแล้วครูเขาก็บอกว่าไอซีมาครูแล้วครูก็พาไอซีไป
อืม
ที่ห้องกลับไปที่ห้องดนตรีไทยแล้วพวกผมก็ไม่ได้อยากไม่ได้ไอ้นี่จะตามกลับไปผมก็เลยพักผ่อนกันแล้วก็ตื่นมารุ่งเช้าพวกผม3คนก็เดินกลับไปห้องดนตรีไทยก็เห็นไอซีอ่ะพี่นั่งคุกเข่าอยู่แล้วครูก็นั่งอยู่บนเวทีขอโทษคุณครูอยู่
อืม
แล้วก็ครูเขาก็นั่งสอนแต่ว่าผมก็แบบพวกผมก็ไม่ได้ถามต่อนะครับว่า
ไปทำอะไรมา
เรื่องเป็นยังไง
ก็คือก็ไม่รู้อยู่ดี
ครับ ก็คือไม่รู้อยู่ดีครับนะครับพี่นี่ครับเรื่องแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่ครูเตือนพวกเธอ
อืม อืมอืมอืมคือถ้าเกิดว่าเราไปถามซะหน่อยว่าแบบเออไอซีมึงไปทำอะไรมาเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มไขปมได้เยอะเลยนะ
ใช่พี่แต่พวกผมก็ ต้องความเป็นเพื่อนกันแต่ก็ไม่อยากถามกันว่าเออมันก็ทำผิดไปแล้วมันก็ไอ้นี่แล้วก็เลยไม่อยากถามพี่
อืมโอเคโอเคอ่ะมาเรื่องที่สองต่อเลยละกัน
มันบอกไป ครับผมเรื่องที่สองพี่เป็นเรื่องพวกมันตามมาแล้วนะครับผมเรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นในห้องดนตรีไทยแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบริเวณของห้องนาฏศิลป์ครับพี่แล้วทีเนี้ยพวกผมก็กลับมาจากเล่นงานวันลอยกระทงกันก็เป็นช่วงเวลาเดิมพี่5
ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนทีนี้เมก็มีกันยังมีกันสี่คนก็คือผมไอเอไอบีแล้วก็ไอซี
อืม
เหมือนเดิมแล้วก็จะมีพวกผู้หญิงนางรำอีกห้าคนที่เป็นเพื่อนผมเหมือนกันแล้วก็ไอ้พวกไอเอไอบีไอซีเนี่ยก็ถามผมว่าเออเออเอาไงคืนนี้จะกลับบ้านหรือจะไปนอนห้องดนตรีไทยผมก็เลยหันหน้าไปมองพวกมันแล้วบอกว่ามึงจะกลับไปนอนห้องดนตรีไทยจริงเหรอรอบที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมยังจำได้ใช่ไหมว่าห้องดนตรีไทยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แล้วเพื่อนผมก็บอกโอเคลงมติกันก็คือนอนตึกนาฏศิลป์ทีนี้ผมก็นอนไปแล้วผมก็หลับไปละแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนตื่นเช้าขึ้นมาพี่จนตื่นเช้าขึ้นมาผมไม่เห็นใครเลย
อืม อืม
แต่ว่าเห็นว่าของอะไรเนี่ยมันยังกระจัดกระจายอยู่ในห้องมันไม่ได้เก็บของไม่ได้อะไรกันแต่ว่าในห้องนั้นมีผมนอนอยู่คนเดียวผมก็เลยว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นวะผมเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรหาเอเอมันก็รับเอมันก็รับสายผมก็ถามเอว่าเออมันอยู่ไหนเอก็บอกว่าเออตอนนี้กูอยู่ปั๊มปตท
อืม
ข้างนอกผมก็เลยว่าเอ้ามึงไปทำอะไรปั๊มปตทวะของเขินก็ไม่เก็บรีบไปไหนมันบอกเออมึงรีบออกมาก่อนเผื่อกูมีเรื่องเยอะมากมันว่าอย่างงี้กูมีเรื่องเยอะมากผมก็เลยอ่ะเก็บของของผมแล้วก็เดินไปขับรถแล้วก็ออกไปข้างนอกไปหาพวกมันพอไปเจอพวกมันก็เป็นพวกมันสามคนนั่งอยู่กูเลยอ่ะมีเรื่องอะไรอีกมันก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยหลังจากที่มึงนอนอ่ะพวกกูก็เล่นไพ่พวกกูก็ทำอะไรกันปกติจนตีสองมันก็บอกว่าพอตีสองนะแม่งเสียงดนตรีไทยดังขึ้นมายันตึกนาฏศิลป์เลยผมก็เลยว่าเอ้าเชี่ยแต่ตึกดนตรีไทยกับตึกนาฏศิลป์มันอยู่ห่างกัน2 กิโลเลยนะมันเลยบอกว่าเออนั่นแหละแล้วพวกกูอ่ะก็เลยไอ้นี่กันพวกกูคิดว่ามันจะมีอะไรพวกกูก็เลยขี่รถขึ้นไปขี่รถไปตึก
อืม
ดนตรีไทยสามสองคนก็คือไอ้บีกับไอ้ซีแล้วก็ไอ้เอก็ขึ้นอีกคันหนึ่งแล้วก็ขี่ตามไปขับไปจนจะถึงแล้วพี่ไอ้ซีมันมีไฟฉายมันก็เปิดไฟฉายส่องไปบนหน้าเวทีพี่บนหน้าเวทีมันมีผู้ชายตัวดำๆใส่โจงกระเบนสีแดงนั่งยองๆแล้วก็ในมือสูบถือบุหรี่กันอยู่คนละมวนไอ้บีมันเห็นเหมือนกันมันก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยพวกมึงอ่ะทำไมยังไม่กลับบ้านกันอีกวะพอสิ้นสุดเสียงตะโกนนั้นพี่ทั้งสามคนเนี่ยหันหน้ามาทางไอ้บีและไอ้ซีแล้วก็ยกบุหรี่พี่ขึ้นมาสูบฟื บจนหมดมวลนะพี่แล้วก็เอามือลงแล้วก็ค่อยๆยืนขึ้นพี่แล้วก็วิ่งตามพวกมันมาไอบีเห็นอย่างนั้นพี่ไอบีเห็นอย่างนั้นไอบีมันก็เลยบอกว่าพอกูเห็นอย่างนั้นปุ๊บกูก็เลยหักรถเลี้ยวกลับมาแล้วก็ไอเอก็เห็นอย่างนั้นมันก็เลยหักรถเลี้ยวมาตามแล้วมันก็ขับมากันแล้วมันก็โวยวายกันนู้นอย่างนี้พวกเพื่อนๆผมที่เป็นผู้หญิงมันก็เลยได้ยินมันก็เลยตามเดินลงมาจากอาคารนาฏศิลป์พวกผู้หญิงอ่ะทั้ง6คนอ่ะเห็นคือผู้ชาย3คนพี่เอื้อมมือมาจะถึงไอซีแล้วแล้วพวกผู้หญิงมันก็เลยกรี๊ดกันกรี๊ดแล้วมันก็วิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แต่ละคนแล้วก็ขับออกไปข้างนอก
อืม
ขับออกไปตอนประมาณตี 3แล้วไอเอที่มันลังท้ายสุดมันก็เห็นพี่แต่มันไม่ได้เห็นคือที่มันเห็นคือมันไม่ได้เห็นเป็นมือยื่นมาจะถึงไอซีแต่ที่มันเห็นคือผู้ชายทั้ง3คนอ่ะวิ่งมาจะถึงตัวไอซีอยู่แล้วพี่ทีนี้เอมันก็เลยบอกเฮ้ยพวกมึงระวังพอไอเอพูดว่าพวกมึงระวังปุ๊บทั้ง3คนหันพี่หันมาทางไอเอเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นไอเอไอเอเห็นอย่างนั้นมันก็เลยหักรถแล้วก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งไปผ่านทางหน้าโรงอาหารก็ขับออกไปข้างนอกพอขับออกไปพวกมันขับออกไปจนถึงปั๊มน้ำมันแล้วพวกมันหันกลับมาทางโรงเรียนพี่ก็เห็นว่าผู้ชาย3คนนั้นอ่ะหยุดอยู่แค่ที่หน้าโรงเรียนไม่ออกจากทางหน้าโรงเรียนพี่หยุดอยู่ตรงนั้นพวกมัน3คนแล้วพวกเพื่อนผมมันก็เลยว่าโอเคงั้นตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ก่อนเป็นที่ safe zone ของเราแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยแต่เอิร์ธมันนอนอยู่ในนั้นนะมันเพื่อนมันก็บอกเออปล่อยมันเถอะมันคงไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ในห้องนอนจนเช้าจนสว่างพี่มันก็คือเรื่องมันก็ไม่มีอะไรแหละจนผมตื่นจนผมโทรหาพวกมันเรื่องที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้จบแล้วใช่ไหมเรื่องที่สอง
ใช่ครับผมเรื่องที่3เนี่ยเรื่องคือเรื่องครูเตือนพวกเธอแล้วเนี่ยเป็นเรื่องปฐมบทของ
ก็คือต่อกันเลย
เรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องที่เกิดหลังจากนั้นมา2ปีครับผมเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่าวันนั้นครับมันเป็นวันที่พวกผมเนี่ยจะไปเข้าค่ายกันมันก็เป็นวันที่เดินทางไกลเข้าค่ายปกติพี่ลักษณะของค่ายเนี่ยจะเป็นค่ายแบบเขาล้อมรั้วไว้และตรงกลางจะเป็นสระน้ำครับพี่แล้วก็ทำกิจกรรมทำอะไรเสร็จทีนี้พวกผมจะอาบน้ำครับก็ยังในหมู่ของผมก็จะมีอยู่พวกผม4คนแล้วก็เพื่อนอีกนิดหน่อยแต่พวกผม4คนนี้ไปด้วยกันตลอดไอซีมันอยู่ๆมันก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำเลยว่ะพูดอย่างนี้
อืม
เฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำเลยว่ะแล้วมันก็เดินขึ้นมาแล้วผมก็เดินขึ้นมาแล้วก็หันไปมองที่ขาไอซีพี่มันมีรอยจ้ำแดงๆเหมือนกับวันที่เรื่องแรกเลยพี่มีรอยจ้ำแดงๆเหมือนกันเลยครับพวกผมเลยบอกว่าเอ้ยผมไม่เป็นไรหรอกมั้งคงโดนอะไรต่อยมั้งคงผมเลยพากันไปนอนพอพากันไปนอนผมนอนกับไอซีไอเอนอนกับไอบีและระหว่างคืนนั้นนะพี่มันจะมีฝนปรอยๆพี่ฝนตกปรอยๆผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนประมาณตี 3ได้ยินเสียงเดินพี่เสียงเดินเหยียบหญ้าเพราะว่าโอ้ครูเดินตรวจมั้งครูเขาเดินตรวจมั้งเผื่อมีอะไรแต่ระหว่างที่ครูเดินตรวจนะพี่มันมีเสียงซิปเสียงเหมือนรูดซิปอีดสักพักนึงแล้วก็ ไม่ใช่แล้วก็เสียงรูดซิปกลับ
เฮ้ย
มาทุกเต็นท์ทุกเต็นท์ทุกเต็นท์จนมาหยุด
ครูหรือเปล่า
ใช่ผมก็คิดว่าเป็นอ๋อคงเป็นครูละแต่พี่ถ้าเป็นครูอะเวลาตี 3มันต้องมาพร้อมไฟฉายหรือเปล่า
เออว่ะ
แต่อันนั้นไม่มีไฟฉายพี่ไม่ได้มีแสงไฟไม่ได้มีอะไรมันจะมาหยุดที่หน้าเต็นท์ผมแล้วผมก็ได้ยินเสียงว่าเจอตัวแล้ว
เฮ้ย
ว่าเจอตัวแล้วพอผมได้ยินคำนั้นผมก็สะดุ้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งเฮ้ยอะไรวะมันเหมือนมันเป็นฝันที่ซ้อนฝันนะพี่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็ไปสะกิดไอซีไอซีไอซีเฮ้ยเมื่อกี้มึงได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้มึงเห็นหรือเปล่าไอซีก็งัวเงียตื่นขึ้นมาอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไอซีก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันก็นอนต่อแล้วผมก็เลยพยายามที่จะคุมนอนหลับไปเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมีกิจกรรมเข้าค่ายอีกนอนต่อไปได้สักประมาณ5นาทีถึง10นาทีพี่เสียงนั้นมาอีกครับ
อืม
เสียงเดินซุบ ซุบ ซุบ รอบตัวรอบเต็นท์ผมพี่หนีไม่พ้นหรอกนะ
เฮ้ย
ซุบแล้วก็เดินรอบเต็นท์ผม3รอบ3รอบแล้วก็มาหยุดที่หน้าทางเข้าเต็นท์ผมพอหยุดที่หน้าทางเข้าเต็นท์ผมพี่เหมือนกับว่ามันกำลังที่จะรูดซิปขึ้นพี่
อื
ตอนที่กำลัง
ม
ครูที่คุมห้องดนตรีไทยตะโกนขึ้นมาว่าพวกมึงทำอะไรลูกศิษย์กู
เออ
เสียงของครูตะโกนขึ้นมาดังมากดังแบบดังมากพวกผมตื่นกันทั้งแคมป์พี่ตื่นกันทั้งแคมป์พวกผมก็เลยว่าเชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะผมก็เลยรูดซิปขึ้นออกมาครูเป็นอะไรครับครูเป็นอะไรแล้วครูเขาก็บอกว่าไอซีอยู่ไหน
เออ ไอ้สิ่งที่อยู่กับเราเนี่ย
ไอซีก็เดิน ใช่ไอซีก็อยู่กับเราแล้วไอซีก็เดินตามมาแต่สภาพไอซีตอนนั้นคือพี่สภาพมันคือหน้าซีดปากซีดทั้งที่ว่าก่อนอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้คือมันปกติพี่มันไม่มีอะไรเลยแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บคือมันซีดมาทุกอย่างพี่หน้าซีดปากซีดแล้วมันครูก็บอกว่ามึงยังไม่ได้ไปขอขมาเขาใช่ไหมครูเขาพูดมาอย่างนี้พี่
ถ้าบอกว่าเชื่อมกับเรื่องแรกแล้วไอ้ซีก็ขอโทษไปแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ ใช่ครับไอ้ซีที่มันนั่งอยู่ตรงนั้นมันขอขมาคุณครูพี่แต่ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันยังไม่ได้ไปขอขมาครูพูดมาว่ามึงยังไม่ได้ไปขอขมาเขาอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
คือเรื่องอะไรวะ
ไอ้ซีมันบอกมาว่าใช่ครับคุณครูผมยังไม่ได้ไปขอขมาพอหลังจากนั้นครูเขาก็พาตัวไอ้ซีไปวัดส่วนพวกผมก็ทำกิจกรรมอะไรกันในนี่ต่อเหมือนเดิมครับ
อืม
ผมก็กังวลแหละพี่ว่ามันไอ้ซีมันเป็นอะไรปะวะจนไอ้ซีมันกลับมาอีกทีตอนเย็นพี่มันก็กลับมาด้วยสภาพที่ว่าเออดูดีขึ้นหน้าไม่ซีดแล้วอะไรมันก็เออดีขึ้นแล้วพวกผมก็เลยตัดสินใจถามไปว่าเฮ้ยซีมึงไปทำอะไรไว้วะทำไมมึงถึงต้องไปขอขมาหรือไม่อะไรอะไรไปอะไรด้วยไอ้ซีมันบอกมาอย่างนี้พี่ วันนั้นน่ะวันที่พวกเราซ้อมดนตรีไทยกันน่ะกูอะเดินไปทางหลังห้องดนตรีไทยแล้วหลังห้องดนตรีไทยอะมันจะมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งแล้วมันก็ไปสูบยาซึ่งบ่อน้ำตรงนั้นน่ะมันเป็นบ่อน้ำที่ทั้งโรงเรียนค่อนข้างที่จะไอ้นี่กันสักการะไอ้นี่กันเพราะว่า
อ๋อบูชาสักการะ
ใช่ครับใช่มันก็ไปสูบยาตรงนั้นมันก็ไปอะไรตรงนั้นมันบอกมาอย่างงี้ครับแล้วผมก็เลยบอกเออแล้วมึงไปขอพระขมาไปขออะไรหรือยังมันบอกว่าไอ้ซีมันบอกว่าเรียบร้อยหมดแล้วซีบอกว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ทำกิจกรรมอะไรปกติพี่จนพวกผมคิดว่ามันคงไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็มันก็ไม่มีเรื่องอะไรมาจริงๆพี่4-5 ปีจนผมส่งเรื่องให้พี่ อะพอผมส่งเรื่องให้พี่ปุ๊บหลังจากที่ผมส่งเรื่องให้พี่เมื่อ3 วันที่ผ่านมาครับพี่เพื่อนผมไอ้ซีตอนนี้เสียแล้วครับ
เอา
เสียด้วยอาการน้ำท่วมปอดพี่เหมือนอาการจมน้ำเสียชีวิต
อืม
ก็มันพวกผมก็ไปดูที่ห้องมันไอ้ซีมันจะมีสมุดอันหนึ่งจดบันทึกไว้มันเขียนจดบันทึกไว้ตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องสอง แล้วก็มาเรื่องล่าสุดแล้วมันก็มาเขียนจดบันทึกไว้ตรงสุดท้ายว่ากูขอโทษเพื่อนกูยังไม่ได้ไปขอขมาเขา
อืม อุ้ยแสดงว่าเขาก็ตามรังควานมาตลอดเลยดิ
แล้ว ใช่พี่มันแล้วมันก็เขียนแล้วมันก็เขียนไว้ว่ามันจะมีเสียงมาทุกวันที่ฝนตก
อ
ในืไดอารี่มันเขียนมาว่ามัน
ม
เจอตัวกูแล้ว
โอ้
เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่
เออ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 อุ้ยทำไมมันตามอะไรขนาดนั้นวะน่ะอ่ะโอเคถือว่าเดือดใช้ได้เลยเอางี้พี่ถามเราส่วนตัวเราเชื่อเรื่องผีไหมเป็นคำถามที่ถามทุกคนเลย
ส่วนตัวผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับผมยังเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังเชื่อในหลักไสยศาสตร์อยู่ครับ
นี่ขนาดเราเจอขนาดนี้นี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ก็มัน50-50อะพี่
อืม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 โอเคโอเคโอเคอ่ะถือว่าเข้าใจได้งั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะลูก
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับพี่
ครับอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้นะส่วนตัวเวลาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับห้องดนตรีไทยทีไรแบบไม่เคยเจอดีสักอันเลยนะเพราะไม่รู้สิมันส่วนใหญ่ห้องดนตรีไทยที่เราจะเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราค่อนข้างปากแซบอะผมมันเป็นคนหนึ่งนะไม่ค่อยชอบห้องดนตรีไทยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นห้องที่อึมครึมอะเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดตลอดเวลาไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ พูดตรงมันอึดอัดอะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งห้องที่เหตุการณ์อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นไงเอาเป็นว่าผู้ชมที่ดูอยู่นะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับและวันที่เกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยและถ้าใครคิดว่ามีเรื่องราวเรื่องผีอยากจะมาแชร์กันสามารถให้ผมกลัวได้นะครับสามารถส่งเรื่องราวชื่อเรื่องเรื่องย่อและที่อยู่ติดต่อกลับนะครับเป็น ID Line นะส่งมาได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมและเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทักไปแล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าในวันนี้ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันผมเป็นผู้ทักต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ